สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับณัฐมีรถนะครับมารีวิวนะครับทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำเป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว SP นะครับรถใหม่มากๆครับคันนี้ใช้งานแค่ ประมาณไม่ถึงปีเนาะคุณก้องเนาะประมาณนี้นะครับรถจดปี 64 ปีที่แล้วนะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 635 ชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ L4018 นะครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับเป็น ตัวชุดโครเมียมนะครับ LED Daylight แล้วก็จะมีกล่อง USB ชาร์จให้นะครับตัวนี้นะครับเป็น 40 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด 3 สูบนะครับ Direct Injection ครับ 2 เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นรถที่เหมาะกับงานลงไร่ไถนา หรือใครที่อยากเอาไปตัดหญ้านะครับไปใช้ในสวนนะครับตัวนี้ก็เหมาะเลยรถใช้งานน้อยครับคันนี้สภาพนะการันตีว่าเหมือนใหม่นะครับทุกจุดนะครับเดิมนะครับไม่เคยมีรอยเปลี่ยนซีลแกะตัดท่อนอะไรต่างๆไม่เคยนะครับแม้แต่การเปลี่ยนของเหลวเนี่ยยังไม่เคยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันก่อนนะครับ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับรถนะครับเราดูยางนะครับตัวนี้นะครับยางเดิมๆมากับตัวรถนะครับยางก็ประมาณสัก 95% ถึง 98% ได้นะครับส่วนชั่วโมงการทำงานนะครับ อ่ะตัวนี้ 635ครับจุด4ชั่วโมง นะครับก็ ให้ลูกค้าได้ชมแบบละเอียดนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะรีวิวการทำงานนะครับดูนะครับสีสันนะครับเบาะนั่งห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับประกันศูนย์ยังเหลือนะครับประกัน2ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงนะครับประกันยังเหลือๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับ serial number นะครับต่างๆอยู่ครบนะครับอ่ะมาดูนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับนี่สายไฟนะครับนี่มันจะบอกปีนะครับ17นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับพวกซีลพวกลูกหมากอะไรต่างๆยังเดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับใบมีดนะครับ ดันดินหน้านะครับ หน้าใบมีดนะครับตัวนี้ยังเหลือเต็มๆเลยนะครับสีสันเดิมนะครับ คันนี้ลืมบอกราคาครับคันนี้อยู่ที่510,000 บาทนะครับ510,000 บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับสภาพนี้นัดส่งให้ฟรีอีก400 กิโลเมตรแรกนะครับหรือวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ถึง3ชิ้นนะครับนัดให้โรตารี่ใหม่อีก1ตัวนะครับเป็นโรตารี่ของ NASA ขนาด 1.6 นะครับก็จะจบอยู่ในราคา 550,000 บาทนะครับพร้อมกับโรตารี่ใหม่นะครับอ่ะมาดูฝั่งทางนี้บ้าง ดูนะครับสีแป๊บ อันนี้คือสีเดิมนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับ QC Mark ต่างๆนะครับกองนะครับต่างๆนะครับเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับฝาเกียร์ นะครับรถเดิมจะต้องยังไม่ตัดนะครับQC ต่างๆอยู่ครบนะครับแป๊บนี่ตัวมือจับคันโยกนะครับนี่ยังแน่นๆอยู่เลยครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับผานพรวนนะครับ เป็น DH นะครับ 225E Heavy นะครับ ใบผานเนี่ย เต็มๆนะครับ ทั้ง 5 ลูกนะครับ ใบทัดท้ายนะครับ เต็มนะครับ เวทนะครับ ตัวนี้จะเวทกดทัดท้ายเนี่ย3ก้อนนะครับมาดูชุดท้ายนะครับ mark ต่างๆนะครับ แขน นะครับ ซีลนะครับ ล้อไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ดูหู นะครับ สลักต่างๆเดิมนะครับ แขนหลังจะเป็นแบบก้ามปูนะครับ L4018 ไฟท้ายแผ่นหลังคา ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ต่างๆ ไม่แตกนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาชมนะครับ รีวิวทดสอบระบบการทำงานกันนะครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์เป็น3สูบนะครับ2เพลา four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ อ่ะ เหยียบคลัตช์ครับสตาร์ท ดูหางครับ นะครับ หางไม่ลงนะครับ ดูพวงมาลัยครับ control ใบมีดครับ มีดครับ ปาก2นะครับ2 high เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ ดูนะครับ ไฟชั่วโมง นะครับเข็มความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ นี่มาดูเครื่องยนต์ นะครับตัวนี้ก็จะมีนะมีกาดหน้าให้ด้วยนะครับ อันนี้มัน เสียงมันดังอยู่ตรงนี้นะครับเสียงมันดังอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวลูกค้าจะว่าเสียงอะไรแกรกๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่มาพร้อมรถนะครับเป็นของ FP นะครับ น้ำหม้อน้ำครับ ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องแน่นๆนะครับควันไม่ไหลนะครับตัวนี้ เครื่องนะครับก็เดิมๆนะครับต่างๆยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับสำหรับตัวนี้ เป็น L4018 ตัว SP นะครับอุปกรณ์หน้าหลังตามที่รีวิวตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 510,000 บาทนะครับท่านใดที่ต้องการให้เก็บสีจุดที่มันถลอกถึงได้สวยๆเข้าบ้านนะครับนัดจัดให้ฟรีเลยหรือว่าใครอยากเปลี่ยนเป็นท่อซิ่งนะครับตัวนี้นัดจัดให้เลยนะครับในราคา 510,000 บาทส่งให้ฟรีอีก400 กิโลเมตรแรกนะครับหรือใครที่ต้องการแบบโปรโมชั่นพิเศษนะครับอยากได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับนัดก็ให้จบไปในราคา 550,000 บาทพร้อมกับโรตารี่ใหม่นะครับของค่ายนาซา ยังไงก็ ฝาก FC นะครับที่ติดตามณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้รีวิวรถเท่าไหร่นะครับเพราะเพิ่งกลับมาจากภารกิจนะครับไปส่งรถที่ จังหวัดตรังนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับเพิ่งมาถึงนะครับก็วันนี้ก็เริ่มทำคลิปนะครับวันนี้ก็เย็นๆน่าจะมีคลิปนะครับอัปเดตสินค้านะครับรถเข้าใหม่หลายคันเลยนะครับเมื่อวานมี FC คอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งบอกว่านัททำไมถ่ายไม่ชัดนะครับก็เป็นกล้องของทีมงานนะครับที่ถ่ายส่งไปให้นัทแล้วก็นัทก็มาตัดต่อเพื่อให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนว่ารถมีคันไหนบ้างอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามมานะครับสำหรับ L4018 SP รถจดปี 54 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 091 861 1191 ครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเน้นย้ำนะครับในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือจับ GPS มาได้พิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับเราถึงหน้าร้านทันทีเลยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมมากๆครับ